คุณผู้ชมใครเคยเล่นผีผ้าห่มบ้างเออผีผ้าห่ม
อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยวก่อน มันเล่นยังไงผีผ้าห่ม งงจังเลยคุณชิสา
โอ้ยมันจะยากอะไรคุณก็เอาผ้าห่มที่คลุมหุ่มเนี่ยนะคะมาคลุม
แล้วหลอกผี
<laughs> มาคลุมหัวไงแล้วก็เดินไปเดินไปมันก็จะเหมือนเป็นผีผ้าห่ม
เออ อ๋อเดินอย่างงี้เหรอ ผมนึกว่าเล่นแบบแนวนอน <chuckles>
แบบนั้นดิฉันไม่มั่นใจแต่ว่าเนี่ยบ้านเนี้ยเขาเล่นอย่าง
อ่ะ
อ้าว คุณไม่มั่นใจ
นี้กัน
อ่า
นะ
ไปดูบ้านนี้ไหม
ไปดูบ้านนี้
ค่ะไปดูบ้าน
โอเคไป
ไปดูบ้านนี้
เขาไม่ไปไม่ดูบ้านคุณชิสาดีกว่า
ไปดูบ้านนี้
ดิฉันว่าจะไม่ถามไม่เลี้ยวไปหาคุณแล้วนะ
<laughs>
บ้านนี้เป็นหนูน้อยหนูน้อยเขาเล่นผีผ้าห่มแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะคุณผู้ชม
อา เออ โอ้โฮ โดนไป หนึ่ง ป๊อก
โอ้
ปังด้วยไม่ป๊อกอะโอเซเลยอะ
โอ้ยหงายท้องเลย
โอ้
แม่แทบจะคว้าไม่ทันโอ้เป็นไงบ้างลูกหัวโนไหมครับเอาขึ้นมาลูกขึ้นมาพ่อขำ
<laughs>
พ่อ
พ่อขำ
เออ
ขำ
คุณพ่อขาลูกเจ็บนะคะ
เออ เออ
คืออย่างนี้อ่ะคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอยู่ในห้องด้วยกันก็ต่างคนก็ต่างเล่นไปพ่อแม่ก็อาจจะมีมุม
อืม
อืม
ของตัวเอง
อ่า
ลูกผ้าห่มอยู่ใกล้มือเออเอามาเล่นดีกว่านะ
หลอกพ่อกับแม่ไง
ประมาณนั้นเลย
เออ
ใช่ไหมเมื่อผีมา
พอคลุมหัวเสร็จยังไงต่ออ่ะเดินไปเรื่อยๆมองไม่เห็นไงคะ
ครับ
ไปชนกำแพง
อืม
เอ๊ะหรือว่ากะว่าจะเดินทะลุกำแพงไปได้
ก็นี่คิดว่า
คิดว่าเป็นผ้าคลุมล่องหน
อะไรอย่างนั้น
เออ
แต่มันไม่ได้ไงลูกนะสุดท้ายก็คงจะต้องพึ่งยาหม่องยาดมยาเหลืองแล้วล่ะลูก
นะ เออ
อย่ามองนะลูกนะ
นะหรือไม่คราวหน้าถ้าหนูจะเล่นให้เปิดเปิดตาไว้นิดนึงเนาะ
เออ
คุมไว้อย่าคุมหมด
เอาจริงๆนะเด็กผู้ชายแน่เลยเล่นแบบเป็นผีอย่างเงี้ยถ้าเด็กผู้หญิงจะเล่นเลยรู้ป่ะเอลซ่า
อ๋อ
จะเป็นผ้าคลุมไหล่แทน
เป็นคลุม
แล้วสามารถทำให้เป็นน้ำแข็ง
มีความสุข
โอ้โฮ คุณนี่จินตนาการสูง
นี่ ดิฉันเชื่อถ้าดิฉันเป็นเด็กดิฉันก็เล่น
อีกอย่างหนึ่งคุณผ้าเช็ดตัวมาคลุมผม
เออ ให้ผมยาว
เป็นผมยาวได้
อ่า
อันนี้ต่อเติมจินตนาการสำหรับเด็กผมสั้น
อ๋อ
มันจะสนุกไปส่งจริง
จริง
ครับ
ค่ะ
อืม
วันหลังคุณลองเล่นดูนะคะ
เอาต่อผมยาวเหรอ
ได้ ๆ ๆ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู ลองดู ผม ผมชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
ชอบเด็กๆ
<chuckles> ชอบเล่นอะไรแบบนี้มัน
อ๋อ
ค่ะ
สร้างเสริมจินตนาการ
จ้า